ทำบุญจริงๆนะคะเพื่อนพึ่งพานะเพราะว่าน้ำกำลังท่วมค่ะเอามาสมทบกัน
พงพาสู้
ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินี สิริพัชร มหาวัชรราชธิดา ทรงทักทายประชาชนที่มารับเสด็จอย่างเป็นกันเองไม่ถือพระองค์ โดยมีประชาชนทูลเกล้าถวายเงินและกล่าวว่าทำบุญค่ะ ทูลกระหม่อมพาตรัสว่ามูลนิธิเพื่อนพึ่งพาดีไหม เพื่อนพึ่งพานะคะ และทรงตรัสว่าคือเรารับเงินเราไม่เอาเงินไปทำอะไรอย่างอื่นนะ และทรงตรัสว่าคือเรารับเงินเราไม่เอาเงินไปทำอะไรอย่างอื่นนะทำบุญจริงๆนะคะ เพื่อนพึ่งพานะคะ เพราะน้ำกำลังท่วมเอามาสมทบกัน ทั้งนี้โดยมีประชาชนได้ตะโกนว่าสู้ๆนะคะ
เอามาแล้วเขียนไม่ทันแล้ว
พ
ค่ะ
เดี๋ยวไปแบ่งกัน ครอบครัวเดียวกันไม่แบ่งกัน เก็บไว้ก่อน
ครอบครัวเดียวกันพี่น้องกัน
พระองค์ค่ะสู้ๆนะคะ
ใช่ปะ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้
เก็บไว้เลย เก็บไว้เลยพระองค์ไม่ให้
น้องเก็บไว้
สัญญาขอบพระคุณครับแม่ครับ
นะคะพี่ไก่
ขอบคุณค่ะ
ทำบุญ เพื่อนพึ่งพาดีไหม เพื่อนพึ่งพานะคะ เออคือเรารับเงินเราไม่เอาเงินไปทำอะไรอย่างอื่นนะทำบุญจริงๆนะคะเพื่อนพึ่งพานะ เพราะว่าน้ำกำลังท่วมค่ะเอามาสมทบกัน
พงพาสู้ๆนะคะ
เอามาแล้วเขียนไม่ทันแล้ว ค่ะ
เดี๋ยวไปแบ่งกัน เดี๋ยวไปแบ่งกัน ครอบครัวเดียวกันไม่แบ่งกัน เก็บไว้ก่อน
ครอบครัวเดียวกันพี่น้องกัน สวัสดีค่ะน้อง
พระองค์ค่ะสู้ๆนะคะ
ใช่ปะ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้
เก็บไว้เลย เก็บไว้เลยพระองค์ไม่ให้
สัญญาแล้ว
น้องเก็บไว้
สัญญาขอบพระคุณครับแม่ครับ
นะคะพี่ไก่
ขอบคุณค่ะ
ทำบุญ เพื่อนพึ่งพาดีไหม เพื่อนพึ่งพานะคะ เออคือเรารับเงินเราไม่เอาเงินไปทำอะไรอย่างอื่นนะทำบุญจริงๆนะคะเพื่อนพึ่งพานะ เพราะว่าน้ำกำลังท่วมค่ะเอามาสมทบกัน
พงพา